ยำถั่วงอกค่ะ วันนี้มาทำยำถั่วงอกกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาทำยำถั่วงอกค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ล้างถั่วงอกให้สะอาดนะคะ มีถั่วงอก มีถั่วป่นนะคะ กุ้งแห้ง มะนาว และพริกแห้งค่ะ พริกแห้งนะคะ ใครไปดูย้อนหลังได้จาก EP ที่แล้วนะคะ เจ๊กุ้งทำทิ้งไว้นะคะ หอมๆ เก็บไว้ได้นานค่ะ เริ่มเลยนะคะ นำถั่วงอกไปแช่น้ำล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างถั่วงอกให้สะอาดนะคะ ใครที่มองหาอาหารเพื่อสุขภาพกินแล้วไม่อ้วนนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ หลังจากล้างสะอาดพักไว้ให้แห้งแล้วนะคะ แล้วนำถั่วงอกค่ะ ใส่ถ้วยเลยนะคะ ตามด้วยส่วนผสมค่ะ พริกป่นนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยถั่วป่นนะคะ ใส่ถั่วป่นเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งเลยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ เจ๊กุ้งจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ จะใช้เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ 1 ช้อนเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ หลังจากที่เราทำยำเรียบร้อยนะคะ ควรนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ตู้เย็นไว้สัก 10-15 นาทีนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ 1 ลูกค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเลยนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกไปนานๆเลยนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับอยู่ที่นำไปแช่ตู้เย็นก่อนรับประทานนะคะ จะเพิ่มความอร่อยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตามด้วยพริกผัดนะคะ EP ที่เราเคยทำกันไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ และคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำถั่วงอกง่ายๆของเจ๊กุ้งนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ เจ๊กุ้งทำทานมาแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนรับประทานนะคะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ จะยิ่งเพิ่มความอร่อยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ใครที่มองหาอาหารที่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ เพื่อสุขภาพแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ